คดียอมความได้คืออะไร ฟังทนายโอกัน คดีอาญาบางประเภทถูกจัดให้เป็นความผิดต่อส่วนตัว หมายความว่า ผู้เสียหายเป็นผู้มีสิทธิ์ตัดสินใจ ว่าจะดำเนินคดีหรือไม่ หากมีการยอมความกันโดยชอบด้วยกฎหมาย สิทธิในการฟ้องร้องก็จะระงับไปทันที ลักษณะของคดีที่ยอมความได้ ความเสียหายกระทบเฉพาะบุคคล ไม่กระทบต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรม ของสังคมหรือรัฐ ต้องมีการร้องทุกข์จากผู้เสียหาย เจ้าหน้าที่รัฐไม่สามารถดำเนินคดีได้เอง เว้นแต่มีผู้เสียหายไปแจ้งความ มีกำหนดอายุความร้องทุกข์ ผู้เสียหายต้องร้องทุกข์ภายใน สาม เดือน นับแต่วันที่รู้เรื่องความผิด และรู้ตัวผู้กระทำผิด มิเช่นนั้น สิทธิร้องทุกข์จะขาด ตัวอย่างคดียอมความได้ ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ เช่น ยักยอกทรัพย์ ฉ้อโกงธรรมดา ทำให้เสียทรัพย์ บุกรุก ที่ไม่เข้าเหตุฉกรรจ์ ความผิดอื่นๆ หมิ่นประมาท ทั้งบุคคลเป็นและบุคคลตาย โกงเจ้าหนี้ ผลของการยอมความ เมื่อมีการยอมความกันโดยถูกต้องตามกฎหมาย สิทธิในการดำเนินคดีอาญาจะระงับลงทันที ผู้กระทำผิดจะไม่สามารถถูกนำคดีนั้นมาฟ้องร้องซ้ำได้อีก กล่าวได้ว่า คดียอมความได้ คือคดีที่เปิดโอกาสให้คู่กรณีหันหน้ามาตกลงกัน ลดความขัดแย้ง และยุติคดี โดยไม่ต้องเดินเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเต็มรูปแบบ
มีปัญหาปรึกษาทนายโอได้ครับ ศูนย์ เก้า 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 หนึ่ง หก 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 ห้า เจ็ด หรือช่องทางติดต่อใต้โปรไฟล์ครับ